วันนี้ผมจะพามาสอยมะม่วงด้วยหนังสติ๊กสถุนนะครับท่านผู้ชม ไม่ได้ยิงนานแล้วนะครับ มันมีมะม่วงสุกด้วยแล้วก็มี ร่วงด้วย เยอะแยะเลยครับ แต่ว่าไม่มีคนเก็บนะครับท่านผู้ชม ผม ไม่ค่อย ชอบกินมะม่วงสุกเท่าไหร่ ชอบกินมะม่วงดิบมากกว่า กินกับน้ำจิ้มอะไรอย่างนี้ดูร่วงเต็มเลยครับ เนี่ยเอาไปทำมะม่วงกวนได้เลยนะ แต่ว่าตรงนี้รู้สึกว่าจะมีมดแดง ผมเจอมะม่วงแล้วจะอยู่บนนู้นเลย นี่หนังสติ๊ก ขอสักพวงได้ไหมครับท่านผู้ชม มองเห็นไหมเนี่ย นั่นแหละ ข้างล่างมีมดแดงด้วย โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยครับมาทดสอบความแม่นกันก่อนนะครับ ดูเป้าที่นู่น มันคือกล่อง เดี๋ยวเราจะมาสอยฝั่งนู้นเลยนะครับ ดูมันเป็นพวงเลยนะ น่าจะเปรี้ยวจัดๆเลยมะม่วงแก้วนะครับ อู้เรียบร้อยครับ มาดูกันเลยครับ นี่3ลูก โอ้เรียงกันเลยครับ สวยครับดู ตัวนี้อย่างสวยเลยครับ ได้แล้วครับ นี่ โอเค นั่นด้วยหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ไปดูกันต่อเลยครับ อุ้ย นู่นเลยครับ นี่ แม่นยำ เก็บแค่นี้มันไม่พอหรอก นี่ เพราะว่า ไม่มีคนเก็บ เดี๋ยวมันก็จะเน่าเสียทิ้งเปล่าๆนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม มาดูสูบมือ8มิลครับ ดู ตัวนี้เป็น ระบบวาล์วลมเลยครับ ที่ผมทำขึ้นมานานแล้ว แล้วผมก็เคยลงคลิปให้ดูแล้วนะครับ แต่ว่าเซ็นเซอร์นะ นี่ มันสูบได้38ทีนะครับท่านผู้ชมดูถังเก็บลมค่อนข้างที่จะใหญ่เลยท่อ PVC นะครับ ทำกล้องเป็น เสาอากาศนะครับท่านผู้ชม ส่วนระบบไกเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมดู มันเป็นวาล์วลมนะครับ เล็กๆนะครับ ผมไม่ต้องเอาใหญ่มากนะครับ แบบนี้เลย โอเค เดี๋ยวมาปั๊มลมดูกันเลยครับ การปั๊มลมก็ต้อง ปิดวาล์วก่อนนะครับท่านผู้ชม แล้วเราก็สูบประมาณ15ทีพอแล้วครับ อันนี้ผมสูบกี่ทีไม่รู้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดู นี่ครับ ยิงน้ำนะครับผม โอเคครับ